สวัสดีค่ะ ช่างบัวนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับเครื่อง Lenovo ideapad 330s นะคะ ลูกค้าเข้ามาในอาการบอดี้ ขาบานพับจอนะคะ ข้างนี้แตกก็คือแตกออกมาทั้งแผงเลย ตอนนี้ทางบัวได้ทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลย นะคะสามารถพับปิดเปิดได้เลยเพราะช่างบัวมีการขันให้ขาบานพับเขาเบาลงด้วยนะคะ เพื่อให้ไม่มีผลกระทบกับ ตัวงานซ่อมที่ซ่อมไปนะคะ อันนี้เราต้องหลวมนิดนึงเนาะในฟีลลิ่งในการใช้งาน แต่ก็ยังสามารถใช้งานได้ตามปกติค่ะ สามารถพับปิดเปิดได้เลย ค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาบอดี้แตกบอดี้พังนะคะ สามารถส่งเครื่องเข้ามาให้ช่างบัวซ่อมก่อนได้นะคะ ทางร้านเรามีบริการซ่อมบอดี้เครื่อง notebook ทุกเครื่องเลยนะคะ จะเป็นเครื่อง gaming เครื่องธรรมดาก็มีบริการทั้งหมดเลย สำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจงานซ่อมนะคะ สามารถติดต่อร้าน Smile IT Service ได้เลยนะคะ ได้ทั้งทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็ LINE @Official ของทางร้านเลยนะคะ วันนี้ช่างบัวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ